เราจะมาซื้อทาร์ตไข่ ตีอ่านอันนั้นแล้วมันคืออะไรนะ
อะไรนะ
ความนุ่มละมุน
อ๋อมันเป็นทาร์ตไข่ที่มันเป็นแบบชีส เป็นชีส มีเฉพาะที่นี่เท่านั้น ไปซื้อกัน
ตามไปดูเลย
เดี๋ยว
ซื้อชิ้นเดียว240 เยน
ชิ้นเดียว เราไปยั่วโก240
ถ่ายตรงนี้มองไม่เห็น อุ้ยมันมีใหม่ๆมาด้วยอะตี นี่กล่องมันเป็นอย่างนี้ อุ้ยถ้ากลิ่นมันเข้าไปถึงข้างในก็คงดีอ่ะ กลิ่นมันหอมมากเลยอ่ะ
นี่ให้ดู
โอ๊ยมันชิกชักไปทำไมหรอ
หอม หอมมากอ่ะ อร่อย อร่อย
ไหนลองแบะแล้วข้างหลังให้เจ๊ดูดิ
มันเป็นชีสอ่ะ มันจะเค็มๆหน่อย มันไม่เชิญท้าไข่ หมาชิบะอีกแล้ว อ่ะ ตากล้องชิม
โอ้โอ้
อร่อยนะ
หอมมันชีสมากเลยอ่ะ
ฟินมาก
เฮ้ยฟินมากอ่ะ อุ้ยมากินคำใหญ่อ่ะ โอ้ยกะกินคนเดียวเดี๋ยวไอ้บ้า
จากเขาทาคาโอะ
เป็นไง เป็นไง
ชีสทั้งคำเลยอ่ะ
มันไม่ใช่ทาร์ตไข่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่มันคือชีส
มันคือชีส
มันคือโคตรชีสอ่ะ ให้คะแนนไม่ถูกอ่ะไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
จะกินเนี่ยต้องให้เขาถ่ายแล้วก็บอกว่าเป็นที่ไหน
นี้
กาแฟกินกาแฟ
ตาเหลือก
โอ้ยชี
โอ้ยชีสทุกคน
ไม่รู้
เป็นไงเฮียคุง
เอาของสั่งเราเร็ว
เออเธอต้องตัด
โอ้ย